ก็ดีขึ้นนะสภาพจิตใจก็ดีขึ้นเพราะว่าก็ มันก็เป็นสัจธรรมของ มนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีการลาจากตอนนี้ก็อัฐิก็เก็บไว้ที่วัดก่อนแล้วก็ อาจจะต้องไปจังหวัดพังงาบ้านเกิดนะครับก็คือถ้ำ
ค่ะ
สุวรรณคูหาเพราะว่านามสกุล ณ ตะกั่วทุ่งใครที่เสียไปก็ต้องไปอยู่กันที่นั่น
ที่นั่น
ครับ
อันนี้คือเป็นออกอีเวนต์ในรอบหลายกี่เดือนหลายเดือนไหมครับไม่ได้ออกงาน
หลายเดือนแล้วน้องก็ประมาณสัก2 ปีได้แล้ว
โอ้โห
เนาะ2 ปีแล้วที่ไม่มีคอนเสิร์ตเลย
อืม
แล้วก็ ก็มีละครที่ผ่านมาจบ จากทาง ละครฟ้าลำแคนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีละคร
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเป็นโปรเจกต์พิเศษของRS นะครับที่ได้มีโอกาสได้อาจจะทำเพลง
อา
เพลงใหม่เพลงหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นเพลงเก่าๆอีกสัก
ค่ะ
2-3 เพลง
ค่ะ
อาจจะมี เร็วๆนี้อาจจะมี โครงการดีๆที่อาจจะมีเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
จัดเต็มของตัวเองแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นโครงการเฉยๆครับ
อ๋อ ค่ะ
อย่างซิงเกิลใหม่ที่จะออกนี่คือแบบห่างหายไป กี่ปี
ก็ 6-7 ปีได้อ่ะ
อืม
ที่ไม่ได้ทำเพลงเลยนะ
อันนี้ ครับ
ครับ
ตอนนั้นครับ
อันนี้จะหวนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง เมื่อไหร่ครับที่วางไว้
เป็นการคุยกันคร่าวๆครับสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าคุยกับทางบริษัทว่าอยากจะทำเพลงออกมาก่อนแล้วเป็นเพลง เพลงใหม่เพลงหนึ่งเพลงเก่าๆของ ที่เคยร้องเอาไว้หรือเป็นของ RS เก่าๆที่เขาร้องไว้เอามา remind ใหม่ครับ
อย่างซิงเกิลใหม่ที่จะเป็นเต้นหรือว่าเป็นเพลงช้าพี่
แนวพี่ก็เป็นเต้นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เต้นแบบหนักเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
อืม
นะก็อาจจะเป็น compose เป็นเต้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาผสมผสานบ้างครับ
เรียกว่าร่วมสมัยมากขึ้นแบบว่า
ครับผม
อืม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่เสร็จงานคุณพ่อไป
ก็ดีขึ้นนะสภาพจิตใจก็ดีขึ้นเพราะว่าก็มันก็เป็นสัจธรรมของ มนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีการลาจากครับ ก็ตอนนี้ก็จิตใจสภาพจิตใจก็ดีขึ้นตามลำดับ
อ๋อโอเคค่ะ
อย่าง คุณพ่อเขามีแบบฝากอะไรเราไหมครับฝากฝังหรือฝากให้เรา เออ
โดยปกติแล้วก็จะสนิทกับคุณพ่อมากอะน้องเวลาไปไหนก็จะไปด้วยกันไปคอนเสิร์ตตอนนู้นตั้งแต่เริ่มต้นก็ตามกันไปด้วยกันตลอด
ค่ะ
โดย ต่างประเทศอะไรก็เคยไปด้วยกันอยู่แล้วก็มีความผูกพันกัน
อย่างเขาแบบมีห่วงอะไรแบบเราเป็นพิเศษไหมแบบก่อนที่ท่านจะจากแล้วเขามีพูดอะไรไหมครับ
ก็ไม่ได้ห่วงนะเราห่วงท่านมากกว่าแต่เราจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองต้องวิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลตลอด
ครับ
ก็ เดี๋ยวดีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับมาบ้านก็ป่วยแล้วก็พากลับเข้าโรงพยาบาลต่ออะไรอย่างเงี้ยวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน
อืม มค่ะ
อืมก็ถือว่าก็ดูแลมาหลายปีเหมือนกัน
ใช่ฮะดูแลมาหลายปีแล้วครับ
หลังจากนี้เรามีจะทำอะไรเพิ่มให้คุณพ่อไหมครับหรือว่า
ตอนนี้ก็อัฐิก็เก็บไว้ที่วัดก่อนแล้วก็ อาจจะต้องไปจังหวัดพังงาบ้านเกิดนะครับก็คือถ้ำ
ค่ะ
สุวรรณคูหาเพราะว่านามสกุลณ ตะกั่วทุ่งใครที่เสียไปก็ต้องไปอยู่กันที่นั่น
ไม่พักที่นั่น
ครับ
อืม ของคุณพ่อบางอย่างก็ยังเก็บเอาไว้เหมือนเดิม
ก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมปกติคุณพ่อก็จะชอบสะสมพระเก่าๆพระ โบราณอย่างเงี้ยก็เราก็เก็บเอาไว้อยู่ที่บ้านอยู่
อืมเป็นเหตุแค่ที่ทำให้พี่มาชอบในแนวพระเครื่องด้วยใช่ไหมครับ
พระเครื่องพี่ก็ชอบนะเพราะว่าเราก็นับถือศาสนาพุทธแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของพระว่าพระเก่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยนะฮะครับ
แล้วแบบได้ฝันถึงคุณพ่อบ้างไหมคะพี่
แปลกนะไม่ได้ฝันเลยอะ
ไม่ได้ฝันเลย
ฮะก็หลับหลับสบาย
ค่ะ
ก็คือท่านไม่ได้มาหาไม่ได้มา
เออ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้มาหาเลยครับไม่มีวิญญาณที่จะมาเข้าฝันหรือเข้ามา บอกอะไรยังไงไม่มีเลยครับ
อะไรบางอย่างค่ะ ถือว่าท่านไปสบายนะพี่เนาะ
น่าจะศูนย์
ค่ะ
เอาพี่ทัศน์อัปเดตเรื่องความรักหน่อยพี่แบบหลายๆคนมีข่าวกับสาวๆอะไรตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ความรัก
ก็ปกตินะครับก็พี่ ก็มีคุยบ้างครับแต่ว่าก็ถ้ามันจะถึง
อืม
เวลาที่จะลงเอยตอนไหนยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
อืม
อืมคุยมานานยังครับเป็น
ก็สักพักหนึ่งแล้วฮะ ครับอายุขนาดนี้แล้วเนอะ
เจอกันเป็นคนในวงการหรือว่าคนแบบ ข้างนอกครับ
<laughs> ยังไม่ขอตอบแล้วกันเนาะ
อืม
ครับผมเนาะครับ
โอเคค่ะ
แต่เรียกว่ามีคนในใจอยู่แล้ว
ใช่ครับมีคุยกันอยู่ครับ
อืม
อย่างพี่ทัศน์เคยมองภาพตัวเองแบบว่าอยากจะแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมเคยคิดบ้างไหมครับ
อืม ตอนเนี้ยมันเลยจุดการที่เราจะต้องมา
อืม
แต่งงานแล้วอ่ะ
ครับ
คือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเข้าใจกันมีความสุขอยู่ด้วยกันแค่นั้นก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม วางแผนอนาคตกันไว้ถึงแค่ไหนแล้วครับในการคุย
มันไม่มีอนาคตเลยพี่ยังไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยชีวิตที่ตัวเองยังวางไม่ค่อยจะได้เลย <laughs> ครับผม
คือไม่ใช่สายนักร้องไม่ใช่
ครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิง
ในแวดวง
ครับผมโอเคครับพี่ทัศน์
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับน้องครับขอบคุณมากครับ